Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะ คลิปในวันนี้เนี่ยเรานะคะ ก็จะแบบมาพูดเลยนะคะ เพราะแบบแบบเนาะ ก็คือวันนี้นะคะเรานะคะ ก็จะมาพูดบอกเพื่อนเพื่อนๆกันเลยนะคะ ว่าแบบบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มาลงคลิปเพราะว่ามีเรียน แล้วก็เพราะว่าตอนนี้เรานะคะ ขึ้นป .หก แล้วแล้วนะคะ เราแล้วจากนั้นเรานะคะ ก็จะต้องมีการสอบโอเน็ตแล้วก็ต้องมีการทำอะไรมากมายนะคะ เราก็เลยอาจจะไม่ได้ลงคลิป สำหรับใครที่อยากจะให้เราลงคลิปก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะว่าอยากจะให้เราทำคลิปอะไรถ้าว่างๆก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอโทษสำหรับผู้ติดตามแล้วก็คนดูของเรากันด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้มาลงคลิปเนาะขอโทษจริงๆคือแบบคือแบบก็อยากลงเนาะแต่ว่าบางครั้งเมมเต็มเครื่องเนาะก็เลยไม่ได้ลงเนาะเพราะว่าแบบเราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะแล้ว บางครั้งเราก็ใช้โทรศัพท์แม่ถ่ายแล้วโทรศัพท์แม่ก็เต็มเครื่องเนาะ เออไม่ใช่บางครั้งเราบางครั้งแม่ก็มาไม่ทันที่เราอยากจะถ่าย เราก็เลยมาถ่ายให้ดูกันตรงนี้นะคะ ทุกคนก็อย่ามาว่าเราเราเรานะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วทำไมไม่ลงคลิปเพราะว่าเรากำลังเรา ก็คือเรานะคะ ก็กำลังเรียนแล้วเราก็อยากจะเข้ามหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องสอบเข้ามหนึ่งไงทุกคนถ้าเราไม่สอบเข้าแล้วเราจะเรียนต่อได้ยังไงคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องมาดีกันด้วยนะคะบ๊ายบายนะเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะบ๊ายบายเจอกันค่ะ